ครับก็คือทางชายแดน จีนเมียนมาจีนลาวจีนเวียดนามนะครับแล้วก็ทำการค้าผ่านแดนนะฮะระหว่างไทยกับ จีนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นมณฑลยูนนานเนี่ยแหละครับเป็นเจ้าภาพหลักนะครับแล้วก็มณฑลยูนนานตัวนี้เนี่ย ก็มีชายแดนที่ติดกับลาวอย่างที่อาจารย์เจตพูดถึง ติดกับเมียนมาเนี่ยยาวที่สุดนะครับก็ผ่านทางซุยลี่เต๋อหงนะครับแล้วก็เป่าซันเถินชงนะครับแล้วก็มีผูเอ๋อของ12บรรณานะฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นจุดที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศเมียนมาเนี่ยสถานการณ์ของ ทางด้านตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ โควิด -19 เป็นต้นมาจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ครับ
มันทำให้ทุกอย่างมันหยุดชะงักโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องย้ายฐานจากเดิมที่ ฐานใหญ่ๆของเขานี่อยู่ตามชายแดนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องย้ายเข้ามาในเมืองนะครับอย่างเช่นในอดีตเนี่ยอย่างเมืองเชียงรุ้งเนี่ยเป็นจุดหลักเลยในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าการส่งเสริมต่างๆมันอยู่ที่ชายแดนมันสะดวกกว่าแต่วันนี้เนี่ยทางชายแดนเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ มีบทบาทเท่าไหร่นักอย่างเชียงรุ้งในอดีตเนี่ยการค้าผ่านแดนระหว่างไทยกับ จีนเนี่ยก็จะผ่านมาทางนั้นนะฮะแล้วก็เข้ามาทาง บ่อเต็นบ่อหานนะครับแล้วก็ตรงเข้ามาที่ชายแดนทางฝั่ง ลาวนะครับที่ห้วยทรายเชียงของหรือว่าที่กวนเล่ยตรงเข้ามาที่เชียงแสนอย่างนี้เป็นต้นปัจจุบันนี้ก็ต้องย้ายฐานหมดนะครับย้ายมาอยู่ที่เมืองหลวงแล้วนะครับเพราะว่าเมืองคุนหมิงเนี่ยเป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองที่พัฒนาค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับอย่างเช่นอย่างที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 วันที่ไปดูงานมาเนี่ยนะครับอย่างสนามบินคุนหมิงในอดีตเนี่ยเป็นสนามบินเก่าเนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็รื้อหมดแล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เอามาสร้างเป็นอาคารใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะเป็นที่พักอาศัยบ้างเป็นอาคารสำนักงานบ้างนะครับแล้วก็อาคารสำนักงานอาคารหนึ่งที่ใหญ่มากๆของคุณหมิงเขาเนี่ยก็คืออาคาร ที่เขาเอามาทำเป็นศูนย์นะครับในการ พัฒนาเศรษฐกิจนะครับก็คือศูนย์นั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า คุณหมิงจงยางฝ่าลี่ฝ่าวู่จงซิงนะครับหรือว่า คุณหมิง Central Legal Service and District นะอันนี้ก็คือเป็นศูนย์ที่เขาจะ มีการส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจที่สูงมากเพราะมีการให้การบริการทางด้านกฎหมาย เป็นหลักแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นกฎหมายการค้าระหว่างประเทศกฎหมายการลงทุนกฎหมายการส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตรงนั้นเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีการเอาอาคารตรงนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย18 ชั้นเนี่ยมาทำเป็นอาคารสำหรับการในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจตรงนี้นะครับซึ่งก็เรียกว่า ทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญตรงนั้นมากแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐบาลเองก็ปล่อยให้เอกชนนะครับเป็นผู้จัดการทั้งหมดแล้วก็เป็นผู้ลงทุนทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็มีศูนย์ลักษณะเดียวกันนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ย14แห่งทั่วทุกมณฑลของประเทศจีนนะครับแล้วก็
这边应该放不下了。
แต่นี่ก็คือหนึ่งในแห่งหนึ่งก็ของ
ครับ
ศูนย์นะครับ14 1ใน14แห่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้ เป็นการ ช่วยในการร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมียนมากับจีนเนี่ยซึ่งมันขาดหายไปนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ให้เอกชนเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหล่านั้น
อือฮึ
นะครับนี่ก็คือจุดที่สำคัญของคุนหมิงซึ่งในอดีตเนี่ยคุนหมิงต้องบอกว่า เขาไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงอย่างเดียวนะครับยังเป็นศูนย์กลางการค้าด้วยแต่ว่า ในยุคที่ก่อนที่โควิดเนี่ย ประเทศมันเขาก็ใช้ช่วงใน3ปีช่วงโควิดเนี่ยครับมาพัฒนาคุนหมิงนะครับโดยการสร้างเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่ทันสมัยใช้ AI เป็นส่วนใหญ่แล้วก็การ สื่อสารหรือว่าการขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็ใช้รถไฟใต้ดินนะครับมาเป็นตัวเชื่อมในการค้าการลงทุนการขนส่ง การคมนาคมของคุนหมิงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็เห็นภาพเลยนะฮะว่า ทำให้เนี่ยคุนหมิงเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะฮะแล้วก็ เรื่องของการคมนาคมทางด้าน ทางอากาศนี่ก็ค่อนข้างจะพัฒนาไปเยอะนะครับเพราะว่าสนามบินใหม่ของคุนหมิงเนี่ยก็ทำเป็นสนามบินที่ทันสมัยมากๆแล้วก็มี ลานบินหรือว่าเครื่องบินใหญ่ที่สามารถที่จะร่อนลงได้ผมไปเห็นสนามบินเก่าซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเป็นจุดตรง เป็นที่อยู่อาศัยและอาคารสำนักงานแล้วก็น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าสนามบินคุนหมิงเนี่ยเป็นสนามบินที่ แห่งที่สองของประเทศจีนนะครับ แล้วก็ในอดีตเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นจุดสำคัญในช่วงตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพราะว่าการต่อสู้ระหว่าง ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยเขาจะใช้ฐานบินเนี่ยที่เป็นฐานบินหลักก็คือที่คุนหมิงเนี่ยครับเป็นฐานบินที่คอยป้องกันการลุกรานของประเทศญี่ปุ่นจากทางภาคทางฝั่งตะวันตกเข้ามานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ปัจจุบันเนี่ยคุนหมิงตรงนั้นเนี่ยไอสนามบินตรงนั้นเนี่ยเหลือเพียงแต่ชื่อนะครับแล้วก็
ครับ
เขาก็เอาชื่อของฐาน การบินของคุนหมิงเนี่ยนะครับตรงนั้นเรียกว่าFlying Tiger เนี่ยมาเป็นชื่อถนนของสนามบินไปแล้วนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ของรัฐบาลจีนกับที่ส่งเสริมให้กับทางภาคเอกชนช่วยมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ครับ
ครับอ้าวแล้วทางฝั่งความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างกันนะครับแล้วจีนกับเมียนมาเขามีอะไรอีกไหมครับ
ครับผม
โอเค
เขาก็ให้ภาคเอกชนเนี่ยนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนโดยการส่งทีมกลุ่มของเอกชนเข้าไปสู่ประเทศเมียนมานะครับมีการจัดสัมมนากันซึ่งในส่วนของประเทศจีนเนี่ย ในคุนหมิงเองอาคารหลังนั้นนะครับก็มีห้องสัมมนาใหญ่ใหญ่ สามารถรองรับการประชุมนะฮะโต๊ะประชุมเนี่ยประมาณ40ที่นั่งเนี่ยรอบ ในบนอาคารตรงนั้นนะครับก็ค่อนข้างพัฒนากันอย่างดีนะครับเห็นเขาเริ่มต้นอย่างวันที่ผมไปเยี่ยมเขาก็มีการประชุมสัมมนากันระหว่างประเทศนะครับซึ่งแล้วก็ใช้ศูนย์ตรงนั้นมาเป็นการ ให้ ผู้ประกอบการในประเทศ จีนเนี่ยเข้ามารวมตัวกันตรงนั้นแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายทางด้านการลงทุนอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมที่ทางภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมแต่ว่าเป็นเอกชนนะเป็นตัวนำนะครับในการ ทำตรงนี้ครับครับผม
ครับ
ประมาณนี้
ครับแล้วตัวของภาค ธุรกิจของจีนเนี่ยครับเขาอยากจะไปลงทุนอะไรในเมียนมากันบ้างครับมีอะไรที่เขาสนใจบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เท่าที่พูดคุยกันนะครับเขาเริ่มต้นไปที่ AI นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย
อืม
เขาก็มีการใช้ AI แล้วก็ Big Database ที่อยู่ใน ศูนย์ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นตัวช่วยนะครับในการส่งให้ทางภาคเอกชนเขา ได้รับข้อมูลต่างๆที่ค่อนข้างจะแน่นส่วนภาคเอกชนที่เข้าไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเริ่ม อย่างเช่น รถยนต์ไฟฟ้าอะไรต่างๆตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าสู่ประเทศ เมียนมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ตลกนิดนึงเพราะว่าพลังงานในประเทศเมียนมาก็ค่อนข้างจะยังขาดแคลนนะครับแต่ว่าก็ไม่ทราบว่าแล้วมันจะเกิดผลยังไงหรือเปล่าผมก็ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าโอ้เหมือนเราเอาอะไรเสื้อสูทไปให้กับชาวนานะครับ ก็ค่อนข้างจะ
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ยังจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาอีกพอสมควรนะครับก็ประมาณนั้น
ครับ ครับ
ครับผม
ครับแล้วทั้งสองประเทศเนี่ยได้มีการเข้าไปร่วมไม้ร่วมมือหรือว่าจัดการเรื่องธุรกิจสีเทากันยังไงไหมเพราะว่านี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้ยังไม่กล้าถามเพราะว่า <laughs> อยู่ในที่ประชุมที่ค่อนข้างจะเป็นทางการแล้วก็ทางภาครัฐก็เข้ามาร่วมประชุมด้วยเพราะงั้นเราก็จะพยายามไม่อยากจะไป
อ๋อ ครับ อืม ครับไปแตะเรื่องนี้ครับ
ก้าวล่วงใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับ
ครับ ครับผม